สวัสดีนะครับ เพลง วันนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังชื่อเพลงว่า พบรักงานบุญนะครับของเด่นอาสยามนะฮะ ฟังกันเลยไหม ฟังเลยเปล่า โอเค <coughs> เห็นเจ้ายิ้มให้เราสบตาสาวเล่นเอาประมา ลาวไทยมวยหรือว่าพม่า อยากจะคว้าเจ้ามาครอง ขอหอมที่แก้มขาว สาวหรือมีเจ้าของ คนดีขอพี่จับจอง อยากเป็นดองร่วมห้องสวรรค์ อยู่แห่งไหนยังได้พบพาได้มาร่วมบุญพี่กับน้องคงได้เกื้อกูลทำบุญร่วมกัน ร่วมบุญเหมือนหุ้นสวรรค์ ให้เจอกันเป็นคู่ชีวิต ฮ่า